สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ อี พี นี้อยู่นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ เหรียญคณาจารย์ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญของสมเด็จมหาวีรวงศ์ พิมพ์ธมฺมธโรวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับผมจัดสร้างในวาระที่ องค์สมเด็จนะครับผมครบรอบเจ็ดสิบสองปีนะครับผมหรือครบหกรอบนะครับผม ในวาระเดียวกันนี้ก็จะมีการพุทธาภิเษกนะครับผมสถาปนา พระกริ่งพระชัยวัฒน์แล้วก็พระบูชาที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า พระแสงจันทร์นะครับผม ในวงการพระเครื่องสายอีสานหรือว่าใครที่ชื่นชอบพระกิ่งนะครับผมจะรู้จักกันดีนะครับผมว่าพระกิ่งนวลจันทร์พระกิ่งแสงจันทร์นะครับผม มีชื่อเสียงเป็นที่สุดนะครับผมเพราะว่าเป็น พระเครื่องที่ได้รับการอธิษฐานจิตจาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายอีสานในปฏิปทาของหลวงปู่มั่นนะครับผม สมเด็จมหาวีรวงศ์ติ มหาวีรวงศ์พิมพ์ธมฺมธโรนะฮะท่านก็เป็นศิษย์รุ่นใหญ่องค์หนึ่งนะครับผมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วในพุทธพิธีนี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมนะครับผม มี หลวงปู่ผางจิตตคุตโต หลวงปู่ฟั่นอาจารโล หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมนะครับผม หลวงปู่แหวนนะครับผมเป็นอาทินะครับผม เรียกได้ว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นศิษย์หลวงปู่มั่นเนี่ยมาแทบจะครบทุกองค์นะครับผม เดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ รูปพรรณสันฐานของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญ ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์นะครับผมยกขอบสูงนะครับผมตรงกลางจะเป็นรูปของสมเด็จมหาวีรวงศ์พิมพ์ธมฺมธโรในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมตัวหนังสือเขียนสมเด็จมหาวีรวงศ์ วัดพระศรีมหาธาตุนะครับผมนี่เป็นวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนพระอารามหลวงนะครับผม เส้นพื้นจะต้องเรียบตึงนะครับผมแล้วก็จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับผมก็คือ เส้นสเกลนะครับผม ซึ่งเป็นเส้นถ่ายแบบพิมพ์จากพิมพ์ใหญ่มาเป็นพิมพ์เล็กนะครับผมพอมาอยู่ในบล็อกพิมพ์เหรียญแล้วนะครับผมเส้นตีสเกลตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับผม ปรากฏ ขึ้นทั้งด้านซ้ายและด้านขวาหัวไหล่ขององค์สมเด็จนะครับผมนี่ครับวิ่งมาชน ขอบเหรียญทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ ฝั่งขวาเลยนะครับผมเป็นเหรียญปั๊มแบบมี หูห่วงในตัวนะครับผม สำหรับด้านหลังด้านหลังก็ จะเป็นรูปของ พระมหาธาตุนะครับผมบรมเจดีย์ที่ อยู่ในวัดพระศรีมหาธาตุนะครับผมเขียนที่ระลึก หกรอบนะครับผมหรือครบรอบเจ็ดสิบสองปีนะครับผมในวันที่ หนึ่งพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับผม เหรียญนี้เป็น เหรียญเนื้อฝาบาทลมดำนะครับ เป็นเหรียญที่ ร่วมอยู่ในพิธี กิ่งนวลจันทร์หรือกิ่งแสงจันทร์นะครับผมซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผม เหรียญรุ่นนี้ก็ พุทธคุณนะครับผมดีอย่างไรเนี่ยนะครับผมก็เทียบเท่ากับ พระกิ่งพระชัยวัฒน์แล้วก็พระบูชาแสงจันทร์หรือนวลจันทร์เลยนะครับผมเพราะว่าเป็นพิธีเดียวกันนะครับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใน สายอีสานนี้ปลุกเสกแทบจะ ครบทุกองค์นะครับผมที่อยู่ใน สมัยนั้นนะครับผมเพราะว่าสมเด็จมหาวีรวงศ์ท่านก็ถือได้ว่าเป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมแล้วก็องค์สมเด็จนี่ก็เป็น ลูกศิษย์นะครับผมในยุคต้นๆนะครับผมเป็นศิษย์รุ่นใหญ่นะครับของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะครับผม เนี่ย ก็นำมาแนะนำนะครับผมราคาเช่าหากันในท้องตลาดนี่เรียกได้ว่า เบามากๆนะครับผมถ้าเทียบกับ พิธีวาระในการพุทธาภิเษก หรือ พุทธคุณของเหรียญเนี่ยครับผมถือได้ว่าเป็นเหรียญดีราคาถูกนะครับผมหลายท่านเห็นเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะครับผม ว่าพุทธพิธียิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับผม ในคลิปนี้ก็เลยนำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมบางท่านอาจจะรู้จักแล้วก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่า นำมาแนะนำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าไม่ใช่เฉพาะมีเฉพาะกิ่งนวลจันทร์พระชัยวัฒน์นวลจันทร์อย่างเดียวนะครับผมมีเหรียญรุ่นนี้ร่วมอยู่ใน พิธีพุทธาภิเษกนั้นด้วยนะครับผม ตัวตัดขอบข้างนะครับ นะฮะ รอยคมเขี้ยวตัวตัดนะครับ ตัวหนังสือเป็นฟอนต์ตัวหนังสือแบบมาตรฐานนะครับผม จัดเรียง ตัวอักษรจัดวางตัวอักษรอย่างลงตัวนะครับผม ให้ดูพื้นเหรียญ เส้นสเกล นี่ครับผมชัดเจนนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ